ชื่อว่ากัญชรักษ์ก็คือการรักษาด้วยกัญชา
เป็นคลินิกกัญชาเป็นที่แรกของจังหวัดปทุมนะครับคลินิกของเรานะครับก็จะเปิดบริการในส่วนของรักษาโรคทั่วไปแล้วก็หัตถการในเรื่องของการนวดบำบัดด้วยครับโรคทั่วไปก็คือโรคเบาหวานความดันไขมันแล้วก็ที่สำคัญเลยคือกลุ่มโรคมะเร็งและโรคเรื้อรังที่รักษาไม่หายให้บริการคู่ขนานครับทั้งแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนปัจจุบันครับ
ท่านจะไม่ผิดหวังเลย เริ่มต้นที่ท่านก้าวลงจากรถท่านก็เจอธรรมชาติ สูดอากาศเอาโอโซนแบบสบายๆ แล้วก็เดินมาที่เนี้ยเหมือนมาบ้านญาติ แล้วก็จะมีความรู้สึกอบอุ่น เลือกทานอาหารที่เป็นยาได้โดยเชฟพื้นบ้านนะคะ ที่สามารถประกอบอาหารเครื่องดื่มให้แขกแล้วก็ผู้ไข้ที่เดินทางมาตรงนี้ สิ่งเหล่านี้แหละค่ะคือสิ่งที่เราจะเป็นผู้ประกอบการที่จะมาช่วยผู้ประกอบการอีกหลาย ๆ อาชีพ เช่น กลุ่มเกษตรกรที่ปลูกกัญชา ปลูกสมุนไพรเราได้มีโอกาสรับซื้อจากกลุ่มเกษตรกรเนี่ยหลายล้านบาท ที่สำคัญเราซื้อแล้ว เราเอามาทำอะไรเรามาทำเป็นยา เอามาทำการรักษา เอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์
เราจะมียาเด็ดทั้งหมดคือ4ตำรับนี้ครับเป็นยาปรับธาตุนะครับยาฟอกเลือดยาปัทวีการแล้วก็ยาถ่ายระบบน้ำเหลืองเสียครับโดยหลักเลยเราจะจ่ายยาน้ำมันสนั่นไตรภพครับแต่ยากลุ่มนี้เราจะจ่ายเฉพาะบุคคลครับหมอก็จะปรุงให้แต่ละบุคคลเลยครับจะไม่มีการมาซื้อยากินเองได้ครับ
ก็สุดท้ายนี้ก็ขออนุญาตนะคะเป็นส่วนหนึ่งที่ขอเชิญชวนผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ที่คิดว่าสมุนไพรไทยนั้นจะเดินทางไปไกลแค่ไหน เรามาคุยกันมาพูดคุยกันเรายินดีเป็นพี่เลี้ยง แล้วก็เราจะมีศูนย์อบรมนะคะ โดยมีอาจารย์หมอและเภสัชกรแพทย์แผนไทยอีกจำนวนมาก
สำหรับการจัดตั้งคลินิกกัญชานะครับจริงๆแล้วไม่ได้ยากเลยครับขอแค่มีผู้รู้ครับแล้วมีองค์ประกอบที่ชัดเจนครับก็คือมีตัวแพทย์หรือบุคลากรในองค์ประกอบครับสถานที่ตรงนี้สำคัญมากครับถ้าทุกอย่างนะเรามีพร้อมแล้วเรามีความรู้มากเพียงพอนะก็สามารถตรวจผ่านได้แล้วล่ะครับ
มาได้เลยนะคะ ที่กัญชรักษ์สหคลินิกอำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี คลอง 12 ใกล้ๆแค่นี้เองค่ะ